คนปลาทับทิม 2 ตัว 50 โครน Matvärlden เขามาเปิดที่Kungens kurva เว้ยเราก็เลยลองมาเดินใช่ไหมเพราะว่ามันขึ้นชื่อแบบของถูกอะไรอย่างนี้ นี่coriander ผักชีกำละ10โครนใหญ่มาก นี่ผักชีกำละ10โครน ถูกมากทุกคน อันนี้ผักชีฝรั่งกำละ15โครนถูกอะ่ะแล้วของก็จัดเรียงวางสวยงามนะกะหล่ำหัวละ24หรอ โลละ อันนี้ซื้อไปห่อเมี่ยงปลา น่าจะอร่อย ลิ้นจี่กิโลละ 99 แตงกวาน่ารักมากเลย โลละ 60มะระขี้นกก็มี เห็ดเข็มทอง 19 ที่Matvärlden เขาขายวัตถุดิบจากประเทศอื่นๆนะทุกคน จากแบบชีสจากตุรกีเนื้อจากตุรกีขายอาหารแบบแปลกๆ ขายอาหารมันก็ไม่แปลกหรอกก็เหมือนกับอาหารประจำชาติอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยอาหารแขกก็เยอะ อาหารไทยก็หลากหลายอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบพวกอย่างเงี้ยใช่ปะคนสวีเดนก็ไม่ค่อยกินหรอกแต่ว่าก็เป็นพวกคนที่แบบมาอาศัยอยู่สวีเดนเขาก็บริโภคพวกนี้เป็นส่วนใหญ่ ถ้าจะหาแปลกๆต้องมาหาที่Matvärlden อันนี้เหมือนเป็นเครื่องในต่างๆ อันนี้เป็นอะไรนะ
Lamb testicles.
อุ้ย balls อุ้ยลูกอัณฑะ <laughs> ลูกอัณฑะแกะ heart อันนี้หัวใจ อันนี้ตับ น่ากินมากเลยทุกคน เห็นมีคนเขาซื้ออันนี้ไปเยอะมากเลยอะขายบักลาวาน่ากินมากเลยอะแน่นอนว่าก็ต้องเป็นโซนเอเชียอยู่ตรงนี้นะคะ มาดูกันว่าเขาจะขายอะไรบ้างนะ น่าจะไม่เยอะ น่าจะแบบทั่วไป ไม่ได้แบบเหมือนพิเศษกว่าที่อื่น ตามิก้าก็มี ก็จะมีแบบ product หลากหลายมาก ทั้งนม ทั้งชีส ทั้งเนย ทั้งเนื้อ ทั้งเส้น ทั้งซอส อะไรอย่างเงี้ย ก็คือ international มาก นี่อย่างโยเกิร์ตพร้อมดื่มนี่เขาขายเป็นลิตรเลยนะ อาหารบอลข่าน นี่โซนอาหารโปแลนด์ โซนอาหารบัลแกเรีย พวกเส้นมาม่าต่างๆของเอเชียมาดูว่ามาม่าราคาเท่าไหร่ อ๋อ ซองละเกือบ8โครน ก็ถือว่าไม่ถูกเท่าไหร่ มาม่าครับ มาม่าครับ อันละ14ครับละ14น้ำปลาตาช่างขวดละ37โครน เฮ้ย อันนี้หมดแล้วจริงๆ ถั่วเหลืองนี่ของเราหมดแล้ว แม็กกี้ก็มีขวดละ37ของเรามีฝั่งนี้ด้วยอะเอเชีย โอ้โห ขนมแล้วนี่เป็นฝั่งข้าวนะ สาหร่ายเถ้าแก่น้อย อันนี้ถุงละ30โครน 37แพงไหมอะเส้นขนมจีน นี่อาหารของอิหร่านนะคะ อาหารกลุ่มตะวันออกกลางค่ะ ที่เราสนใจมาที่Matvärldenคืออะไรรู้ไหม เราจะมาดูพวกปลา พวกปลานิลพวกกุ้งตัวใหญ่ๆอย่างนี้อ่ะ นี่ไงเจอแล้วคนปลาทับทิม 2 ตัว 50 โครน หมึกตัวเล็กๆ ถุงละ 94 กุ้งประมาณถุง 600 กรัม 130 โครน โซนของหวานก็น่ารัก ดูชิ หาทำมาขายมาก เป็นอาหารเหมือนตะวันออกกลางปะเอ้ยไม่ใช่เหมือนขนมเป็นขนมตะวันออกกลาง มีซามโมซ่าแช่แข็งด้วยอ่ะ ดูว่าวันนี้หมดไปเท่าไหร่นะคะ ปลาของเราทับทิม 63